สวัสดีครับ เราจะพูดถึงภาษาอังกฤษสำหรับพนักงานรักษาความปลอดภัยกันต่อนะครับ ไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนน่ารักเหมือนผมนะครับ บางคนนิสัยไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะมาก่อกวนพนักงานในบริษัทที่คุณทำงานอยู่ ในกรณีฉุกเฉินที่คุณต้องออกคำสั่งให้ฝรั่งคนนั้นออกจากสำนักงาน ซึ่งจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม คุณจะพูดว่าอย่างไรครับ ประโยคที่ควรจะจดจำไว้คือ Please leave the building now. Please leave the building now. Please คือกรุณา Leave L E A V E คือออกจากที่ใดที่หนึ่ง และ the building คืออาคาร ส่วน now N O W คือตอนนี้ ขณะนี้ Please leave the building now. กรุณาออกจากอาคารเดี๋ยวนี้เลยครับ หากจำเป็นต้องพูดแรงกว่านี้อีก ทำนองว่าคุณต้องออกจากอาคารให้ได้ เราต้องพูดว่า You must leave the building now. You must leave the building now. ความหมายก็คือ คุณจะต้องออกจากตึกเดี๋ยวนี้ You must leave the building now. ผมหวังว่าคุณจะไม่ต้องใช้ประโยคเหล่านี้ โดยเฉพาะกับคนที่ไม่น่ารักเช่นผมนะครับ